สวัสดีครับ มาลองตัว Denon นะครับ เป็น Professional นะครับ เป็นตัว Network ซี ดี Player นะครับ เป็นรุ่น ดี เอ็น C หกสี่ศูนย์
แค่เพียงสมมติว่าหยุดคบกัน
นะครับตอนนี้ลองแผ่น เอ็ม พีสาม นะครับอ่านทุกแผ่นนะครับผมเนี่ยนะฮะ สวยมากนะครับ
ใจ
ไม่มีตำหนินะฮะอ่า
ฉัน
integrate amp ที่ใช้ลองเป็น
ก็สั่นเหมือนคนอกหัก
พีที Audio นะครับรุ่น Nova นะครับเนี่ยครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะลำโพงที่ใช้เป็นเอ
ถ้าในความ
ซี จี คู่นี้ครับ Pointer แอล
จริง
ที ดี นะฮะ
สองเรามีอันห่างไกล
อ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับ ไลน์ Facebook นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผมนี่นะฮะ
ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน
แล้วก็ตอนนี้ลองช่อง coax ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนะฮะเนี่ยนะฮะ
ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ
ข้างหลังมีช่อง output นะฮะ coax นะฮะ แล้วก็ผมลอง RCA ด้วยนะฮะ
อ่อนไหว เผลอใจให้เธอเกินกัน
เนี่ยนะฮะ ผม stop นะฮะ แล้วเดี๋ยวแผ่นออกนะครับ เป็นดูดนะฮะ เป็นคล้ายๆดูดแผ่นเข้าไปนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นแผ่น เอ็ม พี สาม นะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองแผ่น write นะฮะ นี่นะฮะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่ะ รอโหลดนะฮะ เนี่ยครับ สวยมากนะฮะ นี่เขาจะขึ้นแบบนี้นะฮะ cut ไว้แล้วก็เป็น แล้วก็กด เราก็ต้องมากด play นะฮะ เนี่ยนะฮะ อ่า เนี่ยนะครับ ถ้าเลื่อนเพลงนะครับ เราสามารถเลื่อนนะฮะ เลื่อนไปที่สมมติเพลง เพลงที่สี่นะฮะ เพลง อ่า เพลงที่สี่นะฮะ เราต้องกด cut ก่อนนะฮะ เนี่ยนะฮะ ลองกด cut แล้วก็กด play นะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ สวยมากนะครับ ข้างหลัง เนี่ยครับ ทุก input นะครับ ลองหมดแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เมื่อกี้นี้ก็ลอง coax นะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า นะครับ โอเคครับผม สวยมากๆ เสียงดีมากๆครับ